ทำไม มันเป็นเชื้อหรือเปล่าครับหลวงตาว่าชาตินี้เราเคยบวช ภพชาติต่อไปเราก็จำเป็นต้องบวชต้องมาปฏิบัติธรรม
คงไม่ใช่หรอกมันอยู่ที่ ปรารถนาอะไรฮะตัว
การปรารถนาของเรา
ใช่
อืม
สายใยมันจะดึงไป ตอนนั้น เราก็หลวงพ่อเนี่ยโอ้โห งมเข็มในมหาสมุทรนะตุจะเจอกันได้ยังไงฮะ หลวงตาเกิดนู้นหลวงพ่ออยู่อยุธยา
อืม
แล้วหลวงพ่อไม่ได้ออกจากวัดนะ มันไปได้ยังไงอ่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีสายใยมันไปไม่ได้
อาสาใยกรรมที่หลวงตาพูด
เออ
อืม จะอยู่ไหนก็แล้วแต่กรรมเป็นตัวดึงทั้งหมดนะครับ
โอ้ยหลวงตาไปดูแล้วเครื่องบินตกอ่ะ ฝรั่งมั่ง เอเชียมั่งโน่นนี่นั่น
ครับ
มันสายใยกรรมมันดึงเข้ามาหากัน
อืม
มันก็เลยไปตายพร้อมกัน
ครับ อืม สายใยกรรมมันมีทั้งของเก่าแล้วก็ของใหม่ที่เรากำลังทำ
ของใหม่ก็คือดึงของเก่า
ของใหม่ดึงของเก่า
ใช่มันดึงของเก่า ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมนะ เนี่ยปัจจุบันมันดึงอดีตนะ
ครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่ ถ้าไม่ทำกรรมฐานจริงๆจังๆนะโดนนะทุ
โดนในสิ่งที่เราทำมาครับ
โดนนะโดนมันดึงไปฮะ
อืม
ปานาทินากาเมมุสาสุลา
อืม
เพราะของ ปัจจุบันเนี่ยมันมาจากอดีตไง
อืม
เนี่ยพอเราเห็นเราก็ ขณะเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเห็นเขาทำอะไรเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยนี่ทำได้เนี่ย อันนี้มันทำผิดนี่เรายังรู้เลย ถ้าไม่ใช่อดีต รู้ได้ไงอ่ะ พอชาตินี้ไม่ได้เรียนเลย นั่นคืออดีต
ครับ
ไปทำให้มันเสร็จ บอกทำนี้เงี้ยมันนึกว่าเราเรียนมาเปล่าไม่ใช่หรอก
ครับ อืม
ก็ปัจจุบันปัจจุบันมันมาจากอดีตเนี่ย
อืม
แล้วไอ้การกระทำปัจจุบันเป็นอนาคตไง
ครับ
มันก็เลยไล่ไล่ไล่ไปไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
อืม
ถ้าไม่ฝึกจริงๆถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะ ไม่ทำ
ครับ
ถ้าเข้าใจจริงๆนะไม่มีใครไม่ทำหรอกครับ ทิ้งหมดแหละ
อืมอืม
อยากใหญ่ก็ทิ้งไง
ครับ
ตอนนี้กูปลอกก็แก๊กขนาดเนี้ย ถ้ากูไม่ทำแล้วเมื่อไหร่จะใหญ่
ครับ
แต่อย่างหลวงตาเนี่ยเอา ถ้าไม่ทำเนี่ย <laughs> มันก็ยิ่ง drop ลงไปเรื่อยๆชีวิตข้างหน้าก็
อืม
ก็เป็นเบ้เขาแหละ
อืม
รู้จักเบ้ไหมเบ้ภาษาจีนใช่ไหม
ครับ
ใครคนจีนมั้งเนี่ยเบ้แปลว่าอะไร
ครับเบแปลว่าลูกน้องนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกนะ ฝึกเตรียมตัวตาย
ครับ
เตรียมตัวเกิด
อืม
ไม่เกิดได้ยิ่งดีหลวงพ่อท่านบอก
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะมีตั้งหลายคนนั่ง รู้สึกกับกลางวันเลยนะวันเสาร์อาทิตย์ คนน้อยๆอ่ะมีพวกกันทั้งนั้นอ่ะ ก็จะถามท่านว่าเอ๊ะอย่างพวกผมเนี่ย ชาตินี้จะไม่เกิดได้ไหมหลวงพ่อ ท่านไม่ได้พูดอะไรท่านยิ้มยิ้มอยู่นะท่านมองคนโน้นมองคนนี้ทีท่านบอกเออถ้าเองทำจริงอ่ะไปได้ทุกคนแหละ
อืม
นะก็ถูกแล้ว ถ้าเองปฏิบัติจริงๆไปได้ทุกคน
ครับ
ไอ้พวกที่ไปไม่ได้คือพวกที่ไม่ทำ อยู่ในเมืองนะ
ครับ
เยี่ยวเยี่ยวอยู่นั่นพวกนี้ไปไม่ได้ เพราะวัดมันยังไม่เข้าเลย ถ้ามันจะไปได้ยังไงฮะ
ครับ
มันจะไม่รู้แล้วตายแล้วไปไหน
อืม
จริงไหมล่ะตัวว่าเออ
ครับ อย่างการปฏิบัติหรือการทำจริงของหลวงตานะครับจำเป็นต้องมาบวชอยู่วัดไหมครับ
ไม่ต้องโอ้ยอยู่ที่ไหนก็ได้นี่ไม่ต้องโกนหัวก็ได้ โกนคิ้วข้างก็พอแล้ว มีคนถามว่าแล้วโกนทำไมข้างหนึ่ง
ครับ
เออไม่กล้าไปไหนไง เออ ไม่ต้องโกนหัวนะมันเห็นอยู่แค่นี้แหละเอ้ยยายคิ้วข้างหนึ่งอะ ยายยายเดียวเขาเรียกว่ายายเดียว
ครับ
คิ้วเดียวคิ้วนี่คิ้วเดียว
คิ้วเดียว โกนหัวข้างหนึ่ง
แล้วมันจะดัง ยายนี่ดัง
ครับ
อ่าโกนคิ้วข้างเดียวนี่ดังยังไงก็ดัง ดังแม้กระทั่งยางงามด้วย
โอ
โอ้ยางงามมีแม่ชีเดียวคือคิ้ว
้ คิ้วข้างเดียว
โกนคิ้วข้างเดียวอยู่คนหนึ่งเออ โอ้ทุกคนก็จะขี่รถมาดูแล้วชีคนไหนวะ ดังไหมตัวว่า
โอ้โหสุดยอดครับ
โหไม่อยากดัง ไม่อยากอยากดังไม่หลวงตา คิดให้ก็ได้ใครอยากดังเนี่ย ปีสองปีเนี่ยดังแน่นอน
อืม
อ้าวเขามาดูไง มันผิดปกติไงใช่ไหม แล้วก็ไม่พูดด้วยนะ
ครับ
เออยิ่งดังเขาอีกนะ
โอ้โห
เออแล้วพูดสองคำมา
ครับ
ครับผมเนะจ้าจ๋าเนี่ยเสร็จเลย
อืม
พูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
<laughs>
เขาไม่พูด
ครับ
เออ ลองคิดดูด้วยเนี่ยเออยิ้มอย่างเดียวเลย
อืม ยิ้มอย่างเดียว
ทุกคนก็จะมารอดูแม่ชีนะ
ครับ โอ้แล้วก็ทำให้คนอื่นอารมณ์ดีด้วยนะครับ
ถูก
โอ้โห
คนไม่เห็นจะหัวเราะเลยล่ะโอ้แม่ชีนี่ทำได้ยังไง
ครับ อืม
ก็เราบอกเขาดิลองทำดูดิ มันจะรู้ว่าทำได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
ว่าอยากดังมันไม่ยากหรอกเอาเอาสักคนไหมในเนี้ย ไหนๆก็ เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มแล้วก็
การทำให้ผู้อื่นมีความสุข การทำให้ผู้อื่นมีรอยยิ้มนะครับหลวงตา
มันก็เป็นบุญนะทุก
อืม
มีทำให้เขาสุขอ่ะ
ครับ
เราไม่ได้ ยิ่งไม่พูดแล้วยังอยู่เฉยๆแบบหน้าตายๆเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย หรือไม่หน้ายิ้ม
อืม
เอาไหมเจ้าวาด
คิ้วซ้าย อีกคนคิ้วขวา
เอาซ้ายฮะ
ครับ
เอาซ้าย
อืม <laughs> เอ่อ อยากมีลูกครับหลวงตา ไม่ว่าจะไปทำวิธีไหนก็แล้วแต่ไปวัดโน้นวัดนี้มาก็แล้วไปที่ไหนก็ยังไม่มีนะครับ
สาเหตุก็คือการ ระบบนิเวศและร่างกายไม่ปกติ ไม่ของใครก็ของคนนะนะไอ้ผู้หญิงก็ผู้ชายอย่างแรกนะ
ครับ อืม
อย่างที่สองก็คืออธิษฐานมา
ครับ
สมัยก่อนวุ่นวาย
มีแล้วมีแล้ววุ่นวาย
ใช่ สาธุ ขอชาติหน้าขออย่าได้มีลูกเลย เคยฟังไหมทุก
ครับ
ชาติหน้ามึงกับกูอย่าเจอกันเลยผัวเมียเห็นไหม
ครับ
นั่นนะ รักกันก็รักกันดีๆแล้ว เนี่ย เพอเผลอไปอธิษฐานต่อหน้าพระอีก
อ๋อ ครับ
หนูชาติหน้าหนูจะไม่มีลูก พอมาเกิดชาตินี้ โอ้โหเจอคู่ก็ดี
อืม
ชีวิตก็ดี
ครับ
ก็อยากมีลูก
ครับ
ก็เลยไม่มี ลองอธิษฐานกับโพธิสัตว์ดิ องค์ไหนเป็นโพธิสัตว์ไปอธิษฐานกับท่าน
ครับ
หลวงพ่อ ขอลูกที่มัน มันจะต้องเข้าวัด ลูกที่จะต้องบวชอะไรประมาณนี้
อืม
เหมือนเด็กคนนั้นเห็นไหม
อ่า ครับ
เออไปขอก็
ขอกับพระ
ขอกับพระ
ครับ
โอ้โหเกิดมาเนี่ยนะโมตัสสะเลยสองขวบละ
พรมน้ำมนต์ตลอด
เออผมน้ำมนต์ สองขวบนะ นั่นขอจากพระนั่นนะ
ครับ แล้วแม่เขาก็กลัวว่าถ้าลูกเขาเดี๋ยวโตไปจะบวชไม่สึกอีก
อ้าวก็ถูกแล้ว เพราะขอจากพระมันก็ต้องบวชไม่เสร็จไง
ครับ อ๋อ
ยกเว้นเอาโทรศัพท์ให้มันเล่น
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ติด
ครับ
มันติดแล้วมันก็ลืมมันนะโมลืมหมดแล้ว มันไปโน่นแหละไปเกมไปไหนโน่นน่ะนี่กูไม่กลับแล้วนะตอนนี้
อืม
ปัจจุบันมันตัวดึง
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย
อืม แล้วมันมีวิธีการที่จะทำให้ปัจจุบันเราไม่โดนดึงไปไหมครับหลวงตา
มันก็จะอยู่กระแสที่เป็นบุญบ่อยๆ มีครอบครัวที่เขาพาไปไหว้พระสวดมนต์
อืม
ไปวัดบ่อยๆอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ
อืมครับอ่าเขาถามว่าเราสามารถสวดมนต์แผ่ให้กับอย่างเช่นเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่นญาติพี่น้องเราได้ไหมครับหลวงตา
ได้ฮะ
อืม
ได้ทุกคนนะรู้ด้วยมันอยู่ไหนอะ
ครับ
ถ้าทำจริงๆนะ
อืม
ช่วยกันจริงๆนะเคยแล้วเคยทำมาแล้ว
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดคนนะ
ครับ
สัพเพดูเจ้ากรรมนายเวรอย่าลืมว่าเจ้ากรรมนายเวรเราอะมันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนเรานะ
ครับ
เออ
อืม
ถ้ามันอยู่ข้างล่างโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้อะ
ครับ แล้วอืมแล้วมีไหมที่เขาไม่เอาบุญเนี่ยครับหลวงตา
ใช่ไหม มีฮะ
เขาแบบจะต้องทำให้คนนี้เขาทุกข์ทรมานเจ็บป่วยบุญไม่เอา
นี่ฮะ นี่ฮะต้องใช้เวลานานนะ
อืม อืม
สวดมนต์อยู่นั่นแผ่อยู่นั่นนะถ้าวิญญาณที่มีทุกข์เนี่ยแผ่ไม่นานมันจะลืม
ครับ
มันเห็นดวงอื่นวิญญาณอื่นน้อมมันก็น้อมตามพอน้อมตามมันเปลี่ยนแล้วก็จบเลยแล้วตอนนี้
โอ้
เออ
ครับ
ความโกรธหายไปแล้ว
อืม
มันเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนความรู้สึกแล้วไง
ครับ
ไอ้ปัญหามันจะให้มันเปลี่ยนยังไงเนี่ยเออมันยากตรงเนี้ย
แล้วหลวงตาว่าวิญญาณแบบไหนที่แผ่ยากที่สุดเนี่ยครับ
วิญญาณที่อาฆาตวิญญาณที่โดนทรมาน
โอ้
ผัวทรมานเมียเมียทรมานผัวคนทรมานคน
ครับ
ผู้เป็นใหญ่ทรมานลูกน้อง
โอ้
ทรมานจนลืม
ครับ
เหมือนติดคุกสมัยก่อนนะ
อืม
ติดติดจนตายคาโซ่อะ
ครับ
วิญญาณมันก็อยู่นั่นนะที่ตรงนั้นไปแตะไม่ได้เลย
มันก็อาฆาตแค้นนะครับ
ที่มันอยู่นี่แตะไม่ได้เลยทุบไม่ได้โดยเด็ดขาด
ครับ
ทุบมีอันเป็นไป
อืม
มีอยู่ปีหนึ่งพากันไปสวดนะ
อืม
ตอนนี้ทุบทุบไปได้แล้วมันไปแล้ว
ครับ
วิญญาณอาฆาตคือวิญญาณโกรธโกรธบ่อยๆพอโกรธบ่อยๆก็เกิดอาฆาตพยาบาทแล้วก็แช่ง
อืม
ยาวไหม
ครับ
มันจากน้อยๆเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆยังผัวเมียก็เห็นนะอยู่ด้วยกันใหม่ๆก็รักกันนะพอไม่เข้าหูบ่อยๆก็โกรธไปเรื่อยๆ
ครับ
รำคาญความรำคาญความโกรธสะสมไปสะสมไประเบิดปุ้มตาย
อืม
<laughs> ตายแล้วเนี่ย สัพเพไม่ไปหรอกทุ <laughs> มันทำกับหนู ไม่ไปจะรอมัน
อืม
มันอยู่ไหนไม่รู้
ครับ
ไอ้เจ้ากรรมนายเวรนะอยู่ไหนไม่รู้เหมือนแม่นางอะไรนะ แม่นางอะไรอะ ถ้ำ
ทำผาผานนางคอย
คอยอะไร อ่าไปมาแล้ว
ครับ
ไปมาแล้วโอ้ยนางอย่าไปคอยเลยเป็นคอยเป็นทุกข์อย่างยิ่ง
ครับ
การรอคอยเป็นทุกข์อย่างยิ่งโอ้ไปสู่ทั้งหลายรอบเมื่อก่อนเนี้ย
อืม ครับ
ตั้งแต่ยังเป็นป่าอยู่เลย
โอ
ตั้ง้แต่ปีนอยู่ข้างหน้า เทคมาลนแล้ว ไอ้คนที่นางคอยมันไปเกิดตั้งไกลแล้ว ไม่มาแล้วไม่เจอกันแล้วชาติเนี้ยชาติหน้าคงไม่เจอกันแล้ว
โอ้โห
ดีแต่หลวงพ่อท่านทำให้เห็นน่ะ
ครับ
มันนางก็โอ้ กูไม่รอแล้วล่ะ
โอ้อย่างนี้เรื่องของการอธิษฐานหรือคำอธิษฐานที่เราจะกล่าวออกไปใน ภพชาติแต่ละชาตินี่มีความสำคัญครับ
โอ้สำคัญนะตุ ยิ่งตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ย คนอธิษฐานทุกวันรอทุกวันเนี่ย
ครับ
มันแน่นนะ
โอ้ฉันจะรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเนาะ
อืม มันต้องมันต้องหลวงพ่อท่านเปิดดูนู่นน่ะ
ครับ
ว่าคนที่นางรอมันอยู่ไหนนู่นน่ะ
อ๋อ
ไม่มีโอกาสได้เจอกันเลย
อ๋อพอรู้แล้วก็โอ้ไม่รอดีกว่า
โอ้ไม่รอแล้ว
ครับ
ภพชาติ พอตายไม่รู้ภพชาติเป็นไง
อืม
วิญญาณที่ตกค้างนะ
ครับ
ลำบากนะตัววิญญาณตกค้างนะ สมัยก่อนชอบไปตรงเนี้ยตรงแบบแบบเนี้ย สนุกดี
ครับ และอย่างพวกตามคุกตามอะไรที่เขามีการจองจำมีการทรมานที่หลวงตาเคยพาไป ที่มันอยู่ข้างใต้นะ
มีฮะ
มันก็ยังมีอยู่
ยังอยู่ อยู่นะมันไม่ไป ไม่ถึงเวลามัน
ครับ
มันก็มีกรรมเป็นแดนเกิดของมันนะ
อื
ไม่ใช่เราจะไปส่ง
ม
ได้ทุกดวงไม่ใช่ฮะ
ครับ
เราไปได้เฉพาะ เหลือเบาบางอะไรนะ
อ๋อเพราะอย่างบางที่ที่เราเคยไปมันก็เหมือนได้ยินเสียงคนเดินลากตวนลากอะไรอยู่นะครับ
ผมก็อยู่อย่างนั้นน่ะ นี่ไปไหนหรอก
ทั้งๆที่เราไปสวดมนต์มันก็มีความสว่างมีบุญทำไมเขาถึงไม่น้อมมาเอาอะ
ไม่ฮะ ความอาฆาตความแค้น
อืม
ความรู้สึกไม่เปลี่ยน
ครับ
วิญญาณเดียววิญญาณเวลาออกจากร่างวิญญาณเดียวนะ ความรู้สึกเดียว ความรู้สึกโดยกรรม ถ้ากรรมหนาแน่นเนี่ยมันยาวไหมทูว่า
ครับ
เออระยะของกรรมอ่ะ
อืม
มันจะน้อมเหรอ
ครับ
ไม่มีทาง ยกเว้นคนเยอะๆแล้วก็หลวงปู่ท่านเปิดโลกธาตุโน่นนะ
ครับ
เปิดโลกธาตุเลย
อันนี้อืมมันก็มาจากตอนเป็นคนใช่ไหมครับคือเป็นคนมีจิตที่อาฆาตแค้นมันก็เป็นทุกข์ตั้งแต่เป็นมนุษย์แหละ
ใช่ ถูก
ตายไปก็ทุกข์หนักกว่าเดิมอีก
มันก็หนักเข้าไปอีกออกไปกับอารมณ์เดียวนั่นแหละ
โอ้โห
ระยะเวลาของกรรม แต่มันก็เกิดนะแต่นานแค่ไหนไม่รู้
อืม ครับ
ก็เหมือนคนลงอบายนะ ลงอเวจีเนี่ยที่ที่เราไปลงไปดูอ่ะที่เราดูนั่นน่ะ มันก็ยังอยู่นั่นน่ะ
อืม
มันไปไหน
ครับ
แต่ก็หมดค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ
หลวงตาถึงเน้นเรื่องการรักษาอารมณ์การทำให้เราอารมณ์ดีอารมณ์เพลินอยู่ในบุญ
อย่างเรานี่หลวงพ่อท่านให้เรา
ครับ
ปิดอบายภูมิหมายถึงเวียนบน เนี่ยสวดมนต์เนี่ย มันสวดมนต์เนี่ย กินนอนสวดมนต์เนี่ยโชคดีแล้วแหละ
อืม
หาที่หาที่ อ้าวที่มีอาหาร
ครับ
มีอาหาร มีที่อยู่อาศัย มันก็สวดเลยถ้าเป็นหลวงตาเนี่ยไม่ไปไหนเรายึดเลย ยึดนานๆเข้านานๆเข้าเราก็ได้ได้ดีกว่าเขาล่ะ
อืม
เพราะเรา
ครับ
ไม่มีอะไรไง เราทำตามปกติเราหน่อยแล้วก็อยู่ไกลแล้วใกล้ๆคนเข้าเข้าออกแล้วก็
อืม
ใช่ไหม
ครับ
สบายไหม สบาย
อืม
แล้วเราก็ใช้วิชาที่เราเรียนมาเนี่ย มาทำประโยชน์ ทำประโยชน์ให้ตัวเองนี่แหละไม่ทำประโยชน์ให้ใครหรอก
อืม
ทดลองไง
ครับ
เรียนแล้วก็ต้องทดลองวิชาไงจุ
ลงทุนเรียนแล้วก็ต้อง
ใช่
ทดสอบ
ลงทุนมาสวดแล้วแหละเป็นยังไงจักรพรรดิเป็นยังไง เวลาเข้าถึงแล้วเป็นยังไงอะไรพวกนี้
ครับ แล้วการสวดมนต์แบบไหนถึงเรียกว่าสวดแล้วมีคุณภาพครับหลวงตา
สำหรับหลวงตานะ
อ่าสวดมีคุณภาพสวดที่ถูกต้อง
เออสำหรับหลวงตานะท่านก็เริ่มฝึกมาแล้วเนี่ย
ครับ
สวดแล้ว เห็นผล
อ๋อครับ
คิดอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ อย่าไปคิดมากนะ
อืม
คิดทีละหน่อย <laughs> คิดมากเดี๋ยวไม่ได้นะ มันโลภมากไม่ได้นะ
ครับ อืม
เราคิดน้อยๆก่อนนะแต่ถ้ามันมาแล้วก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆไง
อ๋อ
ใช่ไหม คิดบาทนึงก่อน
ครับ
คิดไปสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท ห้าสิบร้อยสองร้อย
ครับ
พันหมื่นแสนล้านไปเรื่อยๆทำไปเรื่อย
อืม
ทดลองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้กินกาแฟนะไม่ต่ำกว่าล้านนะ โบพรุ่งนี้จะไปกินกาแฟนะครับ ไปกินไก่ด้วยเกาหลีนู่นนะ ใช่ไหม
ครับ
ร้านนะหลวงพ่ออะไรประมาณเนี้ย
อืม
โบนัสโบนัส
แล้ว อ๋อครับ คือ ต้องนึกอะไรแล้วได้
ใช่
อันนี้
อย่าไปนึกบ่อยล่ะ
แต่ อ่าครับ
ทำประโยชน์น้อยอ่ะเอาเยอะไม่ได้ต้องดูผลงาน
อ๋อ คือสร้างเหตุไว้น้อยแต่อยากได้ผลเยอะ
ถูก โอ้โห สวดจบเดียวขอสักหมื่นหนึ่งก็ไม่ใช่แล้ว
ๆอ๋อ
จบเดียว <laughs> จบเดียวเองก็ไปบาทเดียวกันแล้วกัน
อย่างบางคนสวด หลายรอบกับบางคนสวดรอบไม่ได้มากนะครับหลวงตา การสวดที่มันมี เขาเรียกว่าไงมีประสิทธิภาพอ่าครับ
มีประโยชน์ คือสวดแล้วมีความรู้สึกในบทที่สวด
ครับ
สวดแล้วมีความรู้สึกเพลิน เหมือนร้องเพลงแล้วเพลินนั่นน่ะ
อืม
เพลินนะอย่าลืมนะได้ยินเสียงสวดมันจะเพลินทันทีเลยนะตุ
ครับ
เขามันเพลินไง
อืม
เหมือนตุ เพลินในเพลงอะไรก็ตามอะ มันแว่วมาไกลๆตัวตุยังเพลินเลย
ครับ
ตุยังตามไปเลยใช่ไหมเหมือนกันบทสวดเหมือนกัน
อืม ครับ
เนี่ยถ้าสวดไม่เพลินมันจะตัดคลื่นอย่างอื่นหมดเลย
อ๋อ
เพราะคลื่นที่เพลินเนี่ยมันสามารถไปเป็นประโยชน์ได้ไง
คือ ครับ ก็คือสำคัญก็คืออารมณ์ความรู้สึกขณะที่เราสวดเป็นยังไง
ใช่
เขาบอกบางทีมันเพลินเพลินแล้วสบายมันก็เหมือนจะง่วงจะหลับไปงั้นหรอนะ แต่
ทุกอย่าไปถึงขนาดนั้น
อ๋อ
ให้แทงไปที่อื่น ให้นึกไปที่อื่น นึกถึงยายเนี่ย พรุ่งนี้เอากาแฟมานะยายเนี่ย
อืม
ประมาณนี้แหละหรือไม่กับอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเราอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ ถ้างั้นเดี๋ยวหลับ
คือหางานให้มันทำซะ
ใช่
ไม่งั้นมันเพลินๆมันไม่ได้จับอะไร
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลับละ
อ๋อ ครับ หรือนอกจากถ้าเราอยากพักจริงๆเราก็ให้มันหายไป
ก็ให้มันหลับไป
อืม ครับ อ่าเขาบอกว่า เขาเปิด เปิดเทปที่หลวงปู่ให้พรนะครับหลวงตาเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนตอนนอนนะครับ ดีหรือเปล่าครับ
ดี ก็เสียงท่าน
เป็นเสียงหลวงปู่นะครับ
เสียงท่านฮะ
อืม
เสียงท่านมันก็ไปตามรูปลักษณ์ที่ท่านมีอยู่ในโลกนี้แหละ
ครับ
มันก็ไปตามเทวดาแถวนั้น
โอ้
มันมีรูปไปที่รูป
ครับ
เสียงเนี่ยว่ามีที่รูป มันมีรูปเนี่ย มันก็ไปเหมือนกัน
เพราะ
นอกจากเสียงที่ไม่มีรูป
อ๋อ อย่างเคยเปิดเสียงหลวงปู่ให้พรเนี่ยพอเปิดปุ๊บหมาก็จะหอนเลยนะ
ใช่ถูก หมอมันรับหมามันรับเสียงได้
อืม หลวงตาบอกเทปหลวงปู่ให้พรนี่หลวงตาเป็นคนอัดเนาะ
<laughs> โตรู้หรือเปล่าในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย เวลาเรา สวดหรือเราอะไรล่ะ เรานึกถึงหลวงพ่อองค์ไหนเนี่ย ถ้าเรานึกจริงๆเราเสียงเราจะออกเป็นหลวงพ่อองค์นั้นนะ
ตอนให้พรเป็นครับ
ใช่ ถ้าเรานึกถึงหลวงปู่นะเสียงมันจะออกออกเป็นหลวงปู่
ครับ
ตุ๊
มันไปเองครับ
ตุ๊เอ่อ ตุ๊เคยไม่ใช่เหรอ
ครับ
นั่นแหละ ประมาณนี้แหละ ตุ๊เปลี่ยนจากหลวงพ่อไปเป็น ยักษ์หรือเป็นอะไรมันก็จะเปลี่ยน
ครับ
มีคนไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจ
อืม
ถ้าเข้าใจแล้วเลยมันก็ต้องเข้าใจ มันต้องขยายไง
ครับแล้วอย่างเคยเช็คเลยครับหลวงตาว่าสมมุติว่าเราเรากำพระ หรือกำ อะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแล้วเราน้อม ก็จะมีคนที่เขาเห็นตามสิ่งที่เรากำหรือสิ่งที่เราน้อมจริง
ถูก ถูก ถูกเลยนะ
ๆโดยที่ไม่ได้บอกกันนะครับเขาเห็นเอง
ไปบอกทำไมนะ
ครับ
ถ้าอยากรู้ก็บอก ให้ไอ้คนนี้มันเห็นเนี่ย
ครับ
แล้วให้มันพูดด้วยอะไรประมาณเนี้ย
เช็ค อืมครับ
เดี๋ยวมันก็จะพูดเองละ
อืม
เมื่อกี้ไม่ใช่หลวงพี่เนี่ย
ครับ
เมื่อกี้พี่ยักษ์เนี่ย
อ๋อครับ
เมื่อกี้หลวงปู่นี่อะไรประมาณเนี้ยเขาจะพูดเอง
ครับ
แสดงว่าใช่
อืม
นี่คือการพิสูจน์
ครับ
สิ่งที่เรา สิ่งที่เราเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ย
อืม แล้วการอย่างการที่เราน้อมอะไรมาจริงๆเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันมาจริงๆ
จริงสิ ถ้าเราน้อมจริงก็มาจริงนะ
อืม เพราะการน้อมสำคัญเลยก็คือเรื่องของความเชื่อและความศรัทธา
ถูก
ครับ
ถูกต้องฮะ
อืม
เราเชื่อว่ามีครุฑจริง
ครับ
เราเชื่อพี่ครุฑเนี่ยหล่อจริง รูปหล่อจริง
ครับ อืม หลวงตาบอก
เวลา สาวๆมาท่านจะเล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 ตามสาวๆ
เออ เทวดาไม่มีแก่นะหลวงตา
มีเทวดาแก่ที่ไหน สิบหก
ครับ
เวลาเปลี่ยนร่างก็เปลี่ยนสิบหกแหละ
อืม
ไปดูในชั้นเนี่ยเทวดาทุกชั้นไม่มีชั้นไหนแก่
ครับ
ยกเว้นเขาจะทำให้ตอนที่เขาเป็นมนุษย์แก่ๆนั่นได้อยู่
อืม
มันเป็นนามธรรมตัวมันเป็นผีเป็นวิญญาณ
ครับ
มันแก่อะไรที่ไหนนะ
อย่างนี้ถ้าเราไม่อยากแก่เราก็น้อมเทวดามาบ่อยๆนะหลวงตา
เราก็ถูกแล้วฮะเทวดามาซ้อนเราบ่อยๆเราก็จะหนุ่มบ่อยๆแม้แก่อยู่แก่ช้าหน่อย
อืม ครับ ระหว่างสวดมนต์นะครับหลวงตามีอาการปวดหลังมากเลยครับปกติในชีวิตไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับแล้วก็มีอาการคลื่นไส้ด้วยนะครับ มันมายังไงครับ
อ้าว ก็มันนอนนะ ทำปวดหลังก็นอนนะ แล้วอย่าลืมว่า โลกเนี่ย
ครับ
เวลามันจะมามันไม่บอกเรานะ ใช่ไหมตุ ไม่ใช่ว่าเราจะแข็งแรงตลอด
อืมครับ
สวดเป็นนานๆเขาก็ปวดบ้างล่ะ
คือไม่ใช่ว่าเขาคิดว่าสวดมนต์แล้วมีอะไรมาเกาะหลังมาขี่คออย่างนี้หรือเปล่านะ
อย่าไปเชื่ออะไรมาก
อืม อ่าแบบเราสวดมนต์แล้วสว่างอะหลวงตาเขาเขาก็มาเกาะอะไรเงี้ย
อืมอาจจะเป็นไปได้ถ้าเป็นซีกันนะ
ครับ
ก็อาจจะเกาะอยู่ คนที่จะเกาะเราได้ก็คนที่รู้ ใกล้ชิดเราในอดีตนะ
อืม
บิดามารดาหมู่ญาติหรือผัวเมียอะไรเนี่ย
ครับ อืม
หรือลูกอะไรเนี่ย ที่มี มีอยู่ในภูมิของความเป็นทุกข์ หรือไม่ก็เพิ่งขึ้นมาจากอบายภูมิ
ครับ
ขึ้นมาจากข้างล่าง <laughs> ก็มาเกาะเราได้อย่างนั้นได้ แต่เรายังไม่รู้ว่ามันพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
จนกว่าจะ มีความรู้สึกว่ามาจากไหนนู่นนะ
อ่า คือใหม่ๆเขาอาจจะเกาะอยู่แต่สักพักหนึ่งพอเขามีกำลังแล้วพอเข้าใจแล้วเขาก็อยู่ใกล้ๆเราเฉยๆครับ
เขาก็ปล่อย เขาก็ปล่อย
อืม
เปลี่ยนแล้วเขาก็ปล่อย ถ้าเปลี่ยน อยู่ในโลกของโลกทิพย์แล้ว
ครับ
เปลี่ยนอารมณ์ได้แล้วไง อารมณ์ของความทุกข์เปลี่ยน
อ่าอย่างการที่หลวงตาแนะนำว่าให้อธิษฐานแผ่บุญตลอดเวลาตลอดชีวิตนะครับ เขาถามว่าเราจำเป็นต้องอธิษฐานสวดมนต์ตลอดชีวิตก่อนไหมถึงอธิษฐานแผ่บุญตลอดชีวิตได้
ก็ถูกแล้ว มันต้องอธิษฐานทั้งสองอย่างนะนะ
ทั้งสองอย่างนะ
ใช่
อืม
ถ้าเราไม่สวดมนต์ พุทธมนต์จะมาหรือ แล้วเราจะเอาอะไรแผ่
ครับ อธิษฐานแผ่แต่ไม่มีอะไรให้เขา
เวลาเราสวดมนต์ไปไหนเนี่ย
ครับ
ถ้าเราอธิษฐานนะเขาก็น้อมมาเองฮะ ไม่ต้องบอกหรอก ยิ่งวิญญาณที่มีทุกข์เดินไปเดินมาเนี่ย มันเห็นมันก็น้อมแล้ว
ครับ